มากันที่เรื่องของตลาดส่งออกทุเรียนค่ะ ที่ยังส่งออกไปจีนโอ้โหยังคงเป็นที่คึกคักเลยนะคะ คือ keyword ของข่าวใช้คำว่ายังคงหอมหวานหอมหวานมากขนาดไหนคือไทยกับเวียดนามอ่ะส่งออกไปยังจีนเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะเดี๋ยวยังไงไปดูข้อมูลเรื่องนี้กันนะคะผ่านในช่วงของ Business Insight ค่ะ สำหรับทุเรียนนะคะ นอกจากจะเป็นผลไม้ที่ยอดฮิตของคนจีนแล้วคนจีนก็ถือว่าทุเรียนนั้นเป็นยาด้วยบางบริษัทนะคะที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการส่งออกทุเรียน แล้วก็ยังมีบางแพ็กเกจที่สามารถพลิกนะคะเรื่องของทุเรียนเนี่ยมาทำเป็นผงทุเรียนด้วยเพราะว่าคนจีนก็ยังเชื่อว่าเป็นยาชั้นดีนะคะที่จะมาช่วยเสริมสุขภาพร่างกาย แต่ทีนี้ค่ะความนิยมมันก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น จนจีนเองก็สามารถปลูกทุเรียนไว้กินเองในประเทศ แต่สุดท้ายผู้บริโภคจีนเองก็ยังไม่พอใจนะคะยังคงหลงไหลทุเรียนจากไทยซึ่งอันนี้เป็น สอดรับกับข้อมูลของศูนย์วิจัยเกษตรกรไทยที่วิเคราะห์ว่าภาพรวมของการส่งออกทุเรียนไทยไปจีนปีนี้เติบโต สิบสองเปอร์เซ็นต์ และแม้ว่าตัวเลขนี้ค่ะมันจะลดลงจากปีก่อนที่โต สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าก็มีเวียดนามเข้ามาเป็นคู่แข่งส่งออกทุเรียนมากยิ่งขึ้นแต่พอย้อนไปดูตัวเลขเนี่ยไทยยังคงครองแชมป์ส่งออกทุเรียนสดไปจีนมากที่สุดเป็นอันดับที่หนึ่งคิดเป็นมูลค่า เจ็ดร้อยสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว สองหมื่นหกพัน ล้านบาทตัวเลขนี้ก็ยังคงสูงกว่าเวียดนามที่มีการส่งออกไปยังจีน เจ็ดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ตัน มูลค่า สามร้อยหกสิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนมาเลเซีย สัดส่วนส่งออกทุเรียนสดยังน้อยมาก เพราะว่าก็เพิ่งเริ่มส่งออกทุเรียนสดไปจีนเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ทีนี้กลายเป็นโจทย์ใหญ่ของไทยที่จะต้อง หาวิธีในการรักษาแชมป์การส่งออกทุเรียน เพราะว่าเวียดนามมาเลเซียก็ถือว่าเป็นตัวเลือกใหม่ของผู้บริโภคชาวจีนไปเรียบร้อยแล้ว และปัจจุบันค่ะหลายประเทศที่รับอนุญาตส่งออกทุเรียนไปจีน ก็ได้ขยายพื้นที่เพาะปลูก โดยเฉพาะเวียดนาม เกษตรกรในหลายพื้นที่เขาเลิกปลูกกาแฟแล้วก็หันมาปลูกทุเรียนแทน รวมถึงนักลงทุนหลายรายก็เข้าไปทำสวนทุเรียนในสปป.ลาวมากขึ้นด้วย เพราะว่าก็มีสภาพอากาศที่เหมาะสมไม่ต่างจากประเทศไทย แล้วก็มีพื้นที่ขนาดใหญ่ และแม้ว่าสปป.ลาวยังไม่มีใบอนุญาตส่งออกทุเรียน แต่ว่าถ้าปลูกแล้วรสชาติดี มีคุณภาพ แล้วยิ่งมีเรื่องของโลจิสติกก็คือรถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมระหว่างสปป.ลาวและจีน ก็ถือว่าข้อนี้เป็นข้อได้เปรียบในการขนส่ง ทาง The Standard Wealth ค่ะมีโอกาสสัมภาษณ์คุณวิชัยศิระมานะกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท เอ็น ที เอฟ Intergroup ประเทศไทยจำกัดหรือว่า เอ็น ที เอฟ หนึ่งในผู้นำการส่งออกผลไม้สดเกรดพรีเมียมก็กล่าวว่าภาพรวมส่งออกทุเรียนไทยไปจีนมีแนวโน้มที่เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องจากข้อมูลล่าสุดในเดือนกันยายนที่ผ่านมามูลค่าส่งออกอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาทซึ่งถ้าเทียบ year on year มูลค่าส่งออกทุเรียนอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาทก็ถือว่ายังมีช่องว่างให้เข้าไปสร้างการเติบโตอยู่เพราะว่าผู้บริโภคที่มีจำนวนหลายล้านคนที่จีนนิยมกินทุเรียนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคือนอกจากจีนแล้วชาวยุโรปอเมริกาและออสเตรเลียก็เริ่ม ที่จะมาทานทุเรียนด้วยเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะทุเรียนไทยที่มีจุดแข็งของชนิดพันธุ์ รสชาติ แล้วก็มีคุณภาพพรีเมียม จนได้รับการขนานนามว่าเป็นราชาผลไม้มานาน แล้วก็ทราบกันดีค่ะว่าประเทศที่ส่งออกทุเรียนหลักๆ นอกจากไทยแล้วก็มีเวียดนาม มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ แล้วก็ในอนาคตจะมีอินโดนีเซีย เข้ามาชิงส่วนแบ่งทางการตลาดมากขึ้นด้วย ส่วนที่มีกระแสข่าวว่านักลงทุนจีนเข้าไปปลูกทุเรียนในสปป.ลาวเพื่อส่งออกไปยังจีนนั้น ก็คงต้องใช้เวลาอีกนานเลย เพราะว่าพื้นที่เพาะปลูกในสปป.ลาวนั้นมีจำกัด แต่ด้วยปริมาณทั้งหมด คือถ้าเอามาเทียบกับการเติบโตของตลาดทุเรียนทั่วโลกแล้ว ก็ยังคงมองว่าสุดท้ายเนี่ยทุเรียนก็ยังไม่เพียงพอ เพราะว่าตลาดที่ส่งออกทั้งหมด นอกจากจะเน้นส่งออกแล้วยังมีการบริโภคในประเทศด้วย ก็ถือว่าเป็นผลไม้ที่มีราคาสูงในตลาดจีนค่ะ แล้วก็เป็นที่นิยมของกลุ่มคนกำลังซื้อสูงด้วย เพราะว่าจากการสำรวจราคาทุเรียนก็พบว่าหมอนทองไทยในซูเปอร์มาร์เก็ตจีนมีราคาปลีก หนึ่งร้อยยี่สิบ หยวนต่อกิโลกรัม หรือว่าราว หกร้อย บาทต่อกิโลกรัม ตามด้วยพันธุ์ก้านยาวค่ะ ราคาปลีกอยู่ที่ หกสิบ หยวนต่อกิโลกรัม หรือว่าราวๆ สามร้อย บาทต่อกิโลกรัม ก็ถือว่าเป็น คลั่งมากเลยนะคะ รอยัลตี้ไปแล้วนะสำหรับคนจีนที่นิยมทานทุเรียนบ้านเรานะคะ ขณะเขาไปปลูกเองก็ยังไม่พึงพอใจนะคะ ยังชอบทุเรียนที่ปลูกที่ประเทศบ้านเราค่ะ
อืม ใช่ค่ะ จริงๆวันก่อนมีโอกาสคุยกับคุณตั้มนะคะคุณตรินวุ่นกลิ่นหอม ซึ่งเขาทำงานอยู่ที่ Alibaba Foundation อยู่ที่จีนเนี่ยนะคะ บอกว่าถ้าเราคิดว่าเขาเนี่ยจะเอาทุเรียนจีนเนี่ยมาสู้ไทยอาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้คือเขาเล่าว่าจริงๆจีนเนี่ยนะคะเขาขนดินเขาซื้อที่ที่จันทบุรีอันนี้ที่คุณตั้มเล่านะเขาขนดินเนี่ยจากจันทบุรีเนี่ยกลับไปจีนเพื่อไปทำวิจัยพันดินเมื่อสิบกว่าปีเมื่อประมาณสิบปีก่อน
ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วเขาก็สามารถที่จะทำดินให้ปลูกทุเรียนได้ในบางเมืองของจีนแหละ
ค่ะ
แล้วก็ปลูกมาแล้วประมาณ สี่ถึงห้า ปี ซึ่งปีหน้าจะออกดอกผล ซึ่งล่าสุดเองเขาบอกว่าเขาก็ไปชิมนะเฟิร์นถามเหมือนกันพี่ถามไปว่าแล้วรสชาติเนี่ยเหมือนกับทุเรียนไทยไหมอร่อยเหมือนกันไหมนะคะเขาบอกว่าเอาจริงๆนะไม่อร่อยเท่า คือข้างนอกกับหวาน แต่ข้างในมันยังจืดอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยล็อตแรกเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้อันนี้พูดตรงๆ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าล็อตสองสามเพราะเขาทำวิจัยนะคะเขาไม่ได้แค่เอาทุเรียนไปปลูกอย่างเดียวเขาวิจัยตั้งแต่ดินก่อนที่จะพัฒนามาสู่ปัจจุบัน
ค่ะ ใช่ ปลูก
แล้วก็อย่างที่เราเห็นกันว่าเริ่มไปสปป.ลาวแล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนี้เดี๋ยวคงต้องตามกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนคนที่ชอบทุเรียนอย่างที่บอกในข่าวเลยคือไม่ใช่แค่คนจีน วันก่อนไปเจอคนสเปนเขาบอกเขาชอบมาเมืองไทยเพราะว่าชอบกินทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับทุเรียน ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนสดไอศครีมทุเรียน กาแฟทุเรียน ก็เลยเซอร์ไพรส์มากใช
ที่มันแปรรูปทุกอย่าง about ทุเรียนหมด่เลย
คือเขาบอกว่าเขาชอบ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะคะ เขาก็บอกว่าเขารู้สึกทุเรียนเหมือนกับ หัวหอมอะ onion เลยเราก็เลยบอกเออเราก็ไม่เคยคิดเนอะว่ามันมันรสเหมือนกันเพราะเรากินกันมานานนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าจริงๆเป็นผลไม้พรีเมียมของบ้านเราจริงๆเราก็คงต้องดูกันต่อว่าเราจะพัฒนาอย่างไร
ๆค่ะ
รวมถึงในแง่ของดินอากาศที่ดีอยู่แล้วเนาะเราจะทำให้มันถูกยกระดับได้ แล้วก็เพิ่ม value add ได้มากน้อยแค่ไหนด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ